ถึงแล้วครับผม
ที่ไหน
ถึงที่ อะไรนะ ศูนย์รถยนต์
รถมอเตอร์ไซค์อินเตอร์ค่ะ
ไม่ใช่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ <laughs> มุกวันนี้ จำวันแรกได้ไหมที่เรามา
ได้ค่ะ
ได้เนาะ
ไปตั้งหลายร้านแล้วก็มาจบที่ร้านนี้นะคะ
<laughs> ไปหลายร้านเพราะอะไร
เพราะว่า ไม่มีสีรถที่เราต้องการนะคะ
อืม
บางร้านก็ไม่มีรถที่เราอยากได้ด้วย
อ่า
ก็เลยจบด้วยที่สกูปปี้ไอ2023
แล้วก็ที่สำคัญคือ
เงื่อนไขการจ่าย
เงื่อนไขการจ่าย
ใช่ค่ะดอกเบี้ย ดอกเบี้ยแต่ละร้านมันจะต่างกันนะคะบางทีก็ต่างกันไม่มากบางทีก็ต่างกันมากแล้วก็ดูที่ดอกเบี้ยด้วยค่ะ
โอเค
อ่ะลงไปจ่าย
วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วไปจ่ายเอ้าจะลงไปไม่เอาตังค์เหรอ <laughs> เดี๋ยวต้องนับตังค์ให้น้องเขาก่อนนะ จะลงไหมเนี่ยไม่ลงนะ สองสามสี่เห็นนะ
ขอบคุณคะ
ครับผม่ เป็นก้อนเลยเก็บเงินเป็นก้อนนะผมนี่ผมสอนมาให้น้องเขาเลยนะเนี่ย
ค่ะ
พี่เสร็จแล้วใช่ไหมพี่
คู่มือรวมโอน
อ๋อ เป็นไงบ้างเรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะ
เนี่ย FC นะครับผมก็น้องเขาปิดครบแล้วเรียบร้อย4 เดือน ต้องถามพี่พนักงานถามได้ไหมพี่ <laughs> ถามพี่พนักงานเนี่ย
ได้ค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือน้องเขาปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่
ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือรอ
ก็คือเหลือแต่รอคู่มือค่ะ
คู่มืออย่างเดียวก็จะเป็นชื่อของน้องเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นานไหม
ก็ประมาณไม่ถึงเดือนค่ะประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ2 อาทิตย์ประมาณ2 อาทิตย์ โอเค
ค่ะ
4 เดือน
ค่ะ
<laughs> เรียบร้อยเย
ขอบคุ้ณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณเรื่องรุ่งเรืองอินเตอร์ด้วยนะครับผมที่เรามา4 ครั้งเราก็เข้ามาถ่ายในนี้4 ครั้งเหมือนกันพี่เพิ่นก็ไม่ได้ว่าอะไร
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป let's go ปิดแล้วเย้
เย้
เอาคันไหนต่อไหม
โอ๊ย
เฮ้ย
เอากันไหนต้องแบบส่งพักเลย
วันมาก็แต่งชุดนางงามเนี่ยแหละมา นางรำวันนี้ก็มาชุดนี้แหละ ถึงแล้วนะครับผม เมื่อกี้มุก เราไป ปิดงวดแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเอามาให้พ่อนะคะพ่อ
เดี๋ยวใจพ่อเอามาเซอร์ไพรส์คุณพ่อสักหน่อย
พ่อ อื
อือฮึ
พ่อเซอร์ไพรส์กว่าพ่อไม่ใส่เสื้อ
เสื้อพ่อไม่ใส่เสื้อด้วย <laughs> พี่ถุยไม่ใส่เสื้อเดี๋ยวนี้งวดสุดท้ายแล้วเนี่ย จบแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจมาก
จะไม่มีหนี้แล้วเพราะปกติต้องแบบสิ้นเดือนมาปุ๊บเอาละ
อ่า
ต้องมานั่งเฮ้ยจะได้จ่ายเงินเหรอตัวนี้จะได้เสียเงินเหรอตัวนี้ <laughs> อะไรประมาณนี้แล้ว
ตื่นเต้นไหมเมื่อคืน
และตื่นเต้นอยู่ค่ะแล้วเดือนต่อๆไปแล้วก็ค่อยค่อยไม่ต้องมานั่งคิดว่าเราต้องมีแบบว่าเราต้องแบ่งตังค์ส่วนนี้ไว้จ่ายแบ่งตังค์ส่วนนี้ไว้ใช้นู่นนี่
อืมอืมอืม
ด้วย
อ่ะ
ให้พี่ทุยดู
ไปหาพี่ทุยดีกว่าไป let's go อ่ะเอาใบเหลืองมาให้พี่ทุยด้วย
อันนี้เอาคำว่างวดสุดท้ายให้พ่อดูบอกพ่อพ่อ
เอาชี้ให้พ่อดู
พ่อพ่ออ่านอันนี้
เออได้
พ่อก็ไม่ใส่เสื้อเลย
เออ
มันฮ้อนมันฮ้อน
เย
มันห่อนมันห่อน้
ตายแล้ว งวดสุดท้ายเขาบอก
สุดท้าย
รอแค่โอนเป็นชื่อ
6033
เขาบอกว่า อีกกี่วันได้ใบนะ
เขาบอกไม่ถึงเดือนค่ะ
ถึงเดือนเนาะ
ใช่แล้ว
อืม
ใกล้นะบ่
ป้าย
ไปได้แล้วเด้อ อันนี้
เรียบร้อย
เมื่องวดเมื่อกี้ออก605ป้ายทะเบียนรถหนู603
อือฮึ
ถูกมาก หมายถึงว่าตรงมาก
เมื่อกี้ก็เลยพามุกไปดูรถเก๋ง พี่ทุย
งวดนั้นซื้อตัวนี้แหละ ซื้อ603นี่แหละ
อ๋อ
ที่ถือ0330น่ะ
เมื่อกี้พาลูกสาวไปดูรถเก๋งด้วยนะ
รถเก๋งบ่ครับ
ครับ
มือสองบ่
<laughs> ไม่อย่าพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น <laughs> โอ้ เป็นไงบ้างคุณพ่อพี่ทุยเออ เอาละเดี๋ยวมาดู
งานช่วงบ่าย
พื้นที่เดี๋ยว โอ้ยนี่พี่ทุยเราเก็บงานแล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้เก็บงานเหมือนมันจะกว้างขึ้นแล้วก็เรียบขึ้นนะ
เดี๋ยวเราต้องมาควดดินค่ะ
ข้อตรงนี้ให้มาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ทำร่องระบายน้ำออกไป นี่ นี่เมย์เพิ่นเอาแบบจนเรียบเลยอะ เอาเรียบจริง
วางเขาเรียกว่าวาง
ๆอ๋อ ตอนแรกที่ขุดคือขุดแค่แบบว่าเป็นแนวเฉยๆ ตอนนี้คือเป็น ร่องแบบสวย
คนแล้วพี่หนึ่ง พี่หนึ่ง เดี๋ยวให้พี่หนึ่งพาไปดูตัวคานแล้วก็ข้างหน้าด้วยที่พี่เขาวางแบบกันเสร็จแล้ว
นี่คานก็เรียบร้อยแล้ว
อะไร
พี่สงข้านนี่พ่อบอ
พอดีบอกคุย ผ่าน
ขาดบ่พอดีเนาะ
พอดีจะเหลืออยู่จ้ะเหลือก็เหลือปอกก็เหลือหลาย
โอ้ปอกก็เหลือหลายอยู่
จ้า
โอเค
เพื่อหน่อยละ
เดี๋ยวจะไปเสียเขาเสีย
นี่แม่สิ
พอครับ
เอาไว้เจ้าไว้ใช้อันนั้นบ่
นี่นะคะค่ะ
เด็กกล้องสามอันนี้
โอ้ว่างเลยจ้ะ
นี่แล้วก็
มันบอกเอาผู้มาให้
พี่ช่างนะคะวางแบบ สำหรับเทปูน
เมย์ยังทันนะพี่ทุยได้ตั้งแบบเพื่อที่จะเทเสาในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะเทเสา เทไม่ใช่เทเสาสิเทคาน เมย์สังเกตดูตรงนี้นะ มันจะมีเส้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ย คือมันจะพอดีกับตัวเนี้ยเรียบไปเลยเนี่ย ไปถึงข้างหลังเนี่ย
อืม
แกดิ่งแนวไปแล้วนะตัวเนี้ยคือดิ่งแนวไปแล้ว คือจะเรียบไปพอดีเลย เวลาที่เทเสร็จแกก็จะเอาอันนั้นปาดใช่ไหมล่ะ เอาฉาบนะปาดปาดไปทีเดียวรอบยาวเลย ถ้าหากว่ามันไม่ได้ฉากปุ๊บเวลาก่อเสานะมันจะตะปุ่มตะป่ำอะไรเงี้ยมันจะซ้ายขวาฉะนั้นถ้าทำต้องทำตั้งแต่เริ่มต้นนี่คือต้องได้แนวเลย ได้แนวตรงเส้น ของแกนี่คือเนี่ยมีเส้นเนี่ย ปรับให้มันได้ แล้วก็ด้านข้างก็
แม่ ทำกำแพงแล้วก็ห้ามออก
เอาดินเนี่ย ปิดไว้ปิดปูนไว้ เนี่ยเมย์
ตอนนี้นะคะพี่ทุยก็ทำแบบ
นี่เห็นไหม ต้องพอดีระดับเลยนะเนี่ย ระดับต้องได้แนวเห็นไหม นี่ได้แนวนี่เห็นไหม เส้นสีเขียว โอเค
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำหลอกแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่6หานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานของพระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่เที่ยงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ